ครับพวกเรา Slot Machine นะครับ
ครับพวกเรา Slot Machine ครับ
สวัสดีทุกๆคนนะครับ คิดถึงมากๆนะครับ ก็ ปีที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ยังไงก็ปีนี้เนาะพวกเรากลับมาแล้ว แล้วก็มีเพลงใหม่ๆ เตรียมที่จะเป็นแบบกำลังใจให้กับทุกคนในปีที่กำลังจะเข้ามาได้ฟังแน่นอนครับผม
ครับก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาที่งาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีดนตรีเล่น มีมาดูจุดพลุริมโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาความยาวกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย
อืม
เมตรนะครับซึ่งถือเป็นเอ่อเป็นโค้งที่เป็นแลนด์มาร์ค
ว้าว
เป็น global landmark ด้วยนะครับ ก็ถือว่าการจุดพลุเป็นการอวยชัยเฉลิมฉลองส่องสว่างให้ทุกๆคนมีความสุขกันทั่วหน้าในปีหน้า
ครับผมก็โอกาสนี้นะครับ พวกเรา Slot Machine นะครับ ทีมงานเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ อยากจะ อวยพรปีใหม่ทุกๆคนแล้วกัน ก็ยังไงปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในชีวิตทุกๆคนนะครับ ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ รักษาสุขภาพขอให้ทุกคนแคล้วคลาดนะครับ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าปีที่ผ่านๆมาครับผม
ครับผมสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะครับผมก็ใส่แมสแล้วก็เว้นระยะห่างพกเจลสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับผมแล้วก็ยังไงสนุกกับชีวิต New Normal ด้วยกันครับ
เจอกันครับ